คลิปนี้นะคะเดี๋ยวท่านจะมาสรุปข้อมูลเกี่ยวกับการเสนอขายหุ้นสามัญให้แก่ประชาชนทั่วไปนะคะ Public Offering หรือว่า พี โอ นะของบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะคะที่ตอนนี้นะกำลังเปิดให้จองซื้อกันอยู่นะคะว่ามีรายละเอียดเป็นอย่างไรและเดี๋ยวจะมีวิธีการจองที่ง่ายมากๆนะคะเหมาะกับนักลงทุนรายย่อยอย่างเราๆนะที่มีเวลาน้อยนะคะและอยากร่วมเป็นเจ้าของกิจการผ่านการลงทุนในหุ้นนะเดี๋ยวคลิปนี้สรุปให้ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับทันอีกแล้วนะคะในช่อง Than Money Trick นะคลิปนี้นะคะเดี๋ยวจะมาสรุปรายละเอียดที่เปิดให้จองซื้อหุ้นสามัญแมคโครนะคะหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะเดี๋ยววันนี้จะสรุปให้นะคะคลิปนี้ก็จะเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะคะของเจ้าของกิจการนี้นะคะแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเราเนี่ยยังไม่มีเวลาที่จะไปธนาคารนะคะขี้เกียจรอในการเปิดบัญชีเพื่อจองซื้อหุ้นมาฟังทางนี้เลยนะคะเดี๋ยวทันจะมีอะไรที่ง่ายกว่านั้นมาแนะนำกันนะคะรวมถึงสรุปข้อควรรู้ก่อนที่จะลงทุนให้เพื่อนๆฟังแบบเข้าใจง่ายๆด้วยนะคะก่อนที่จะไปฟังฝากเพื่อนๆกดไลค์หนึ่งครั้งนะคะและเดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะเพื่อนๆทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าบริษัทสยามแมคโครจำกัดมหาชนนะหรือที่เรารู้จักกันในนามแมคโครนะคะจะเปิดให้ประชาชนทั่วไปจองซื้อหุ้นสามัญนะคะหรือที่เรียกว่า Public Offering นะสั้นๆเลยก็คือเป็นแบบ พี โอ นะคะตรงนี้จัดสรรให้ผู้จองซื้อรายย่อยด้วยวิธี Small Lot First นะคะการเสนอขายหุ้นสามัญแมคโครเนี่ยจะเพิ่มสัดส่วนกระจายการถือหุ้นโดยผู้ถือหุ้นรายย่อยนะคะหรือ Free Float ตรงนี้นะคะก็จะเป็นไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะของทุนจดทะเบียนชำระแล้วค่ะสำหรับการลงทุนในหุ้นนี้นะคะท่านก็จะแนะนำสำหรับคนที่เข้าใจในลักษณะของสินค้านะคะเงื่อนไขผลตอบแทนแล้วก็ความเสี่ยงนะคะขึ้นชื่อว่าลงทุนในหุ้นอันนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่เพิ่มเติมเข้ามานะก่อนที่จะลงทุนนะคะเราก็จะต้องเข้าใจแล้วก็ประเมินความเสี่ยงที่เรารับได้ก่อนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ฟังดูแล้วรู้สึกสนใจนะอยากจะซื้อหุ้นสามัญแมคโครนะคะเดี๋ยววันนี้ท่านขอเสนอช่องทางที่จะสามารถทำให้เราสะดวกนะแล้วก็รวดเร็วนะคะสามารถทำได้แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆใครเคยดูคลิปนี้แล้วบ้างคะคลิปนี้นะถ้าใครดูแล้วนะคะก็จะรู้อยู่ว่าทันเนี่ยบริหารจัดการเงินแล้วก็จัดสรรรายจ่ายต่างๆนะคะโดยใช้แอป truemoney wallet ค่ะซึ่งแอป truemoney wallet นี้เองนะคะได้ร่วมมือกับกลุ่มบริษัท เค ที บี เอส ที โดยบริษัทหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชนนะคะตรงนี้สามารถรองรับการจ่ายเพื่อจองหุ้นสามัญแมคโครได้แล้วนะคะอันนี้นับว่าเป็นครั้งแรกนะของแอป truemoney wallet นะคะที่สามารถรองรับการจองซื้อหุ้นได้ค่ะตรงนี้นะคะเป็นการจองซื้อหุ้นและจ่ายผ่านแอป truemoney wallet นะคะโดยหลักทรัพย์ เค ที บี เอส ที จำกัดมหาชนนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะเพราะว่าจะทำให้การจองของเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นนะคะเปิดโอกาสให้กับรายย่อยอย่างเราๆได้ มีโอกาสเป็นเจ้าของกิจการนะคะได้ง่ายขึ้นมากๆค่ะต่อมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าว่าใครบ้างที่จะสามารถจองซื้อหุ้นสามัญแมคโครจ่ายผ่านแอป truemoney wallet ได้บ้างค่ะอันดับแรกนะคะก็คือต้องเป็นคนสัญชาติไทยนะอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะไม่มีสถานะความเป็นบุคคลอเมริกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญต้องผ่านการยืนยันตัวตนขั้นสูงบนแอป truemoney wallet แล้วค่ะเพื่อนๆฟังดูแล้วนะคะน่าจะมีคำถามใช่ไหมคะว่าการยืนยันตัวตนขั้นสูงบนแอป truemoney wallet เนี่ยยุ่งยากไหมนะคะทำยังไงเสียเวลาหรือเปล่านะท่านบอกเลยว่าง่ายมากๆนะคะส่วนตัวของท่านไปทำมาแล้วเรียบร้อยนะเดี๋ยวท่านจะสรุปวิธีให้นะคะการยืนยันตัวตนขั้นสูงบนแอป truemoney wallet เพื่อนๆสามารถทำได้ผ่าน สอง ช่องทางดังนี้ค่ะช่องทางแรกนะคะเราสามารถยืนยันตัวตนผ่านตู้ truemoney นะด้วยขั้นตอนง่ายๆดังนี้นะคะขั้นตอนแรกก็คือไปทำรายการที่ตู้ truemoney นะเรากดปุ่มยืนยันตัวตน truemoney wallet นะคะแล้วก็ทำตามวิธีบนหน้าจอได้เลยนะคะขั้นตอนที่สองเราก็เข้าแอป truemoney wallet ของเรานะคะกดเมนูฉันนะแล้วก็เลือกคำว่ายืนยันตัวตนนะคะเสร็จแล้วเราก็กดยืนยันตัวตนที่ตู้ truemoney นะคะเมื่อเรากดเริ่มยืนยันตัวตนแล้วนะก็จะมี คิว อาร์ code มาให้นะคะเราก็เอา คิว อาร์ code ตรงนี้ไปทำรายการต่อที่ตู้ truemoney นะคะขั้นตอนที่สามนะเราก็เอาบัตรประชาชนนะคะเสียบเข้าไปนะในตู้ truemoney เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะคะขั้นตอนที่สี่เราก็เอา คิว อาร์ code นะที่ได้จากในแอปนะคะไปสแกนที่กล้องของตู้ truemoney นะคะขั้นตอนที่ห้านะคะพอสแกนเรียบร้อยนะเราก็รอรับใบเสร็จนะคะที่ตู้ truemoney จะออกมานะคะเมื่อเราได้ใบเสร็จแล้วนะก็เข้าขั้นตอนที่หกนะคะก็คือเราเนี่ยกลับไปทำรายการต่อที่แอป truemoney wallet เราก็กดปุ่มได้รับใบเสร็จแล้วก็เอาใบเสร็จที่ออกมาจากตู้เนี่ยมาสแกน คิว อาร์ code ท้ายใบเสร็จนะคะขั้นตอนที่เจ็ดระบบก็จะทำการเปิดกล้องอัตโนมัตินะคะทำการสแกนใบหน้าของเรานะโดยใช้กล้องหน้านะคะแค่นี้เองนะพอขั้นตอนที่แปดเขาก็จะขึ้นว่าคุณทำการยืนยันตัวตนสำเร็จครบถ้วนนะคะแค่นี้เองนะคะและอีกหนึ่งวิธีนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนขั้นสูงที่ง่ายมากๆก็คือเราสามารถทำผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาใกล้บ้านของเราได้นะคะตอนนี้ก็มีทั้งหมด สามสิบแปด จังหวัดนะคะรวมถึงในกรุงเทพด้วยนะคะตรงนี้ก็ยืนยันตัวตนขั้นสูงที่เซเว่นได้เลยนะเดี๋ยวท่านจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้นะคะที่ลิงก์นี้เพื่อนๆสามารถเข้าไปตรวจสอบได้ว่ามีที่จังหวัดไหนบ้างนะคะก่อนที่เราจะเดินทางไปเพื่อยืนยันตัวตนขั้นสูงนะคะและทีนี้พอเราไปถึง เซเว่น อีเลฟเว่น เราก็ทำตามขั้นตอนง่ายๆดังนี้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็กดเข้าไปที่แอปพลิเคชัน truemoney wallet ของเรานะคะเลือกฉันนะแล้วก็เลือกระดับการยืนยันตัวตนนะคะขั้นตอนที่สองเราก็เลือกการยืนยันตัวตนที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะกดยอมรับแล้วก็เริ่มได้เลยนะคะสามก็คือพอในแอปพลิเคชันเนี่ยมีบาร์โค้ดนะเราก็เอาบาร์โค้ดเนี่ยให้พนักงานเซเว่นทำการสแกนนะคะขั้นตอนที่สี่ก็เสียบบัตรประชาชนของเรา ที่เครื่องรูดบัตรนะคะขั้นตอนที่ห้าก็เอาบัตรประชาชนของเราเนี่ยยื่นให้พนักงานเซเว่นเพื่อกรอกข้อมูลเพิ่มเติมนะคะขั้นตอนที่หกนะคะเราก็กลับมาทำรายการต่อบนแอปนะคะกดปุ่มว่าได้รับใบเสร็จแล้วและเรานะคะก็สแกนบาร์โค้ดที่ท้ายใบเสร็จนะคะใบเสร็จอันนี้เราก็ได้รับจากพนักงานนะคะพอเราสแกนเรียบร้อยนะก็เข้าสู่ขั้นตอนที่เจ็ดนะคะก็คือระบบเนี่ยจะเปิดกล้องอัตโนมัติเพื่อทำการสแกนใบหน้าของเรานะคะโดยใช้กล้องหน้าแล้วก็ขั้นตอนที่แปดเสร็จแล้วนะคะแค่นี้เองเขาก็จะขึ้นว่าคุณยืนยันตัวตนสำเร็จครบถ้วนค่ะวิธีการยืนยันตัวตนขั้นสูงที่ทันทำมาฝากนะคะอันนี้ก็จะค่อนข้างละเอียดเลยคือทุกขั้นตอนแต่ว่าเวลาเราไปยืนยันจริงๆใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะท่านไปทำมาแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะไม่ถึงห้านาทีแป๊บเดียวเสร็จเลยนะคะพอเราเสร็จแล้วเราก็กลับไปตรวจสอบในแอป truemoney wallet ของเราอีกครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆสามารถตรวจสอบสถานะนะคะการยืนยันตัวตนขั้นสูงนะลองดูตรงนี้นะคะก็คือเราเนี่ยเข้าไปที่แอป truemoney wallet นะคะเข้าไปที่ฉันนะคะแล้วก็ระดับการยืนยันตัวตนนะคะถ้าเราผ่านการยืนยันตัวตนขั้นสูงแล้วนะคะเขาก็จะบอกว่ายืนยันตัวตนแล้วแล้วก็จะมีรูปโล่เล็กๆนะคะที่มีสัญลักษณ์ truemoney wallet เนี่ยอันนี้ก็คือเราผ่านการยืนยันตัวตนขั้นสูงเรียบร้อยค่ะเห็นไหมคะว่าการยืนยันตัวตนขั้นสูงเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะตรงนี้ถ้าใครสนใจจะจองซื้อหุ้นสามัญแมคโครนะท่านแนะนำว่าให้เตรียมพร้อมไว้ก่อนเลยนะคะด้วยการยืนยันตัวตนขั้นสูงให้สำเร็จแล้วก็เชื่อมบัญชีธนาคารให้เรียบร้อยนะคะพอถึงวันจองเนี่ยเราจะได้จองซื้อนะคะหุ้นสามัญแมคโครได้แบบไม่มีสะดุดค่ะตรงนี้นะคะทันสรุปให้เพิ่มเติมสั้นๆนะก่อนที่จะเข้าถึงวิธีการจองซื้อหุ้นสามัญแมคโครนะคะใครที่ยังไม่มีพอร์ตหุ้นหรือไม่มีบัญชีหุ้นก็สามารถจองได้นะคะโดยเราสามารถเลือกวิธีการรับหุ้นนะคะด้วยการให้ออกใบหุ้นแล้วก็จัดส่งทางไปรษณีย์ก็ได้นะคะหรือให้ฝากหุ้นที่เราได้รับจัดสรรไว้ที่บัญชีผู้ออกหลักทรัพย์นะคะสมาชิกเลขที่หกร้อยนะอันนี้เขาเป็นบัญชีของศูนย์ฝากหลักทรัพย์นะคะก็สามารถทำได้นะหรือถ้าใครนะคะมีพอร์ตอยู่แล้วนะอันนี้ง่ายเลยนะคะเราสามารถให้เข้าไปที่บัญชีซื้อขายหลักทรัพย์ของเราโดยตรงได้เลยค่ะสำหรับการจองซื้อหุ้นสามัญแมคโครนะคะเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะขั้นตอนแรกนะคะหลังจากที่เราเนี่ยกดเข้าไปในแอป truemoney wallet นะเราก็กดไปที่แบนเนอร์นะคะหรือว่าไอคอนของการจองซื้อหุ้นนะขั้นตอนที่สองนะคะกรอกข้อมูลส่วนตัวของเราขั้นตอนที่สามก็คือเลือกวิธีการรับหุ้นสามัญแมคโครนะเหมือนที่พูดไปข้างต้นคือจะให้เข้าบัญชีหลักทรัพย์ของเราก็ได้นะหรือว่าออกเป็นใบหุ้นนะคะหรือจะนำฝากเอาไว้ตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะขั้นตอนที่สี่ก็คือกรอกจำนวนหุ้นที่เราต้องการจองนะคะขั้นตอนที่ห้านะคะก็คือการชำระค่าจองซื้อหุ้นสามัญแมคโครนะคะซึ่งเมื่อเพื่อนๆยืนยันข้อมูลแล้วก็คลิกชำระเงินที่หน้านี้แล้วนะคะก็จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรือว่ายกเลิกได้แล้วนะตรงนี้ก็อย่าลืมตรวจสอบกันให้ดีๆก่อนที่จะชำระเงินค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะขั้นตอนที่หกก็คือจองหุ้นสำเร็จนะคะจากนั้นระบบก็จะแสดงหน้าจอที่เป็นสถานะการจองซื้อให้เพื่อนๆทราบนะคะซึ่งตามหนังสือชี้ชวนแจ้งว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถติดตามประกาศผลการจัดสรรได้ที่ Settrade นะคะภายในวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะเพื่อนๆเห็นใช่ไหมคะว่าแอป truemoney wallet เนี่ยไม่ได้ใช้งานได้แค่เพียงการโอนเงินหรือว่าการจ่ายบิลเพียงอย่างเดียวนะคะทุกวันนี้ก็สามารถนำมาชำระค่าจองซื้อหุ้นสามัญแมคโครได้แล้วนะคะตรงนี้ก็ทำได้ง่ายมากๆเหมือนที่อธิบายไปข้างต้นนะคะทำให้เราเนี่ยมีสิทธิ์นะคะในการเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะเป็นเจ้าของร่วมของกิจการนั้นๆได้แบบง่ายดายนะคะส่วนตัวทันชื่นชอบมากๆนะเพราะว่าสะดวกสบายนะคะแล้วก็รวดเร็วค่ะเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้เป็นเจ้าของกิจการผ่านการลงทุนในหุ้นกันแล้วนะคะย้ำกันอีกรอบสำหรับเพื่อนๆที่ศึกษาข้อมูลนะคะศึกษารายละเอียดในหนังสือชี้ชวนนะคะศึกษาลักษณะสินค้าเงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงจนพร้อมที่จะจองซื้อแล้วนะคะก็สามารถเข้าไปจองซื้อและชำระเงินผ่านแอป truemoney wallet กันได้เลยนะคะเริ่มได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีนะคะซึ่งเพื่อนๆจะสามารถชำระเงินได้ถึงเวลาสุดท้ายนะคะก็คือ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะราคาจองซื้อนะคะอยู่ที่ สี่สิบสามบาทห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นนะคะขั้นต่ำคือ ห้าร้อย หุ้นนะคะหรือเงินลงทุนขั้นต่ำนะคำนวณให้คร่าวๆก็จะอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะคลิปนี้นะคะท่านก็มาแค่นี้นะคะท่านบอกว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกันนะคะแล้วก็ใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะคะก็สามารถช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ออกไปได้นะคะฝากติดตามช่องของทันเอาไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย